วามุนินโด ตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลักกังสัจจังวิหายมาติสัจจกวานเกตุง วาดาพิโรปิตามนังอติอันตโพตัง ปัญญาปริปจาริโตจิตวามุนินโด ตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลักกัง นันโดปนันตพุทธกังวิพุทังมหิเท ปุตเตนะเตละพุจเจดาดามาปยันโต เอตุปเดสวิตินาชิตวามุนินโด
ตันเตชะสาภวตุเต
ชยมังคลักกังนันโดปนันตพุทธกังวิพุทังมหิเท ปุตเตนะเตละพุจเกดาดามาปยันโต เยตุปเดสวิตินาชิตวามุนินโด ตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลักกัง ดูขาหาดีติพุจเกนะสุดาตาตาพระมังวิโสมิสุมิติปิปกานิทานัง
ญาณาคเทนวิธิ
ทินาชิตวามุนินโด ตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลักกังเอตาปิโพจชยมังคลังหัตตกาธาโยวาจโนทินาดิเนสรเตมตันติเยตวานาเนภวิวิตานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโยอันดะมยังชยปริตังมโนมาเส มหาคารุณิโกนาโท หิตายาสัพพปานินัง
โอเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอ เตนะสาจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง จายันโตโพธิยามูเรสกายานังนันทิวัตโน เอ วังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อาปาราชิตปันนังเก สิเสปทาวิโภคะเร อาภิเสเกสาพพุทธานังอาคาปโตภโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุจิตัง สุ คาโนสุโหโตจาสุยิทธธรรมจาริสุ ปาทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปาทักขินังมโนกัมมังปานิทิเตปทักขินาปาทักขินานิกัตตวานารพันตเท ปาทักขิเน
นะมยังสัพพมังคลังกาทายโยปนมาเส
วตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา
สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
อ่ะวันนี้จบบ้านมาก่อนครับ
อาท้ายบอกว่าไม่ไปถ่ายแกบ้างอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออครับพี่น้องครับผู้อยู่ทางพ้นการลำเลียงบ้านมาเรื่อยๆก่อนครับ เออบ้านมา เข้าหม้อแกงหม้อมาพาพระพุทธมาพาอุทิศมาสังฆทานมาสองปัจจัยมาตามลำดับครับเด้อ โอ้ยขันได้ปะ เออครับลำเลียงไว้ เออวางไว้ก่อนครับครับ
โอ้ยใหม่กระดาษตีมันตีมันเน่านอนใหม่
ครับเราก็ออกมันใหม่
มันเน่ากับ โลหนึ่งสองสามเป็นน้ำยัง
สองสามเรือหนึ่งสองสามสี่เรือหนึ่งสองสามสี่
เมนหน้า เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตัวนั้นมาดู มีตัวนึงบอกมาเปลี่ยนให้ได้ มาตัวนั้นมา
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
ฟังเลย
ครับไปลำเลียงบ้านมาเรื่อยๆครับเด้ออ่ะเสร็จแล้วก็ กลับสังฆทานตามไปไอ้สังฆทานตามไป เออ เอาไว้พี่ก่อนก็ได้ครับว่านน่ะว่านจะได้ไปลืมดิเราต้องไฟข่าวไปให้ก่อนเออว่านนั่นเอาไว้ให้ก่อน
แม่
เออสักสามอย่างก็พอแล้วครับพอได้กาวกันได้เสร็จแล้วจะค่อยมาทีเดียวเออ
แม่ ช่วยยกหน่อยแม่ไปช่วยยกเลย
เออเสร็จแล้วจะค่อยมาทีเดียว เออไว้ให้ก่อน เอออืม เออผ่าพระพุทธอยู่เนี่ย
ครับ
ผ่าอุทิศอยู่ไหนครับอันนี้
เอาเอาไว้ก่อนเขาเท่าไร
ผ่าอุทิศอยู่ไหนเนาะบัดนี้
เผาที่อยู่
อย่างนั้นบ่ เออ ผ่าพระพุทธเลยครับ เออพระพุทธต้องอยู่ข้างหน้าครับ ครับคำว่าพระพุทธนั้นต้องอ้อก่อนอยู่แล้วล่ะ เอออ่าอ่าเรียบเรียงไปให้ถึง ถึงให้ถึงให้ต่อเออ อ่ะพี่น้องลูกหลานเราอยู่ทางไหนเขาเข้ามาจับกันนี่เด้อ